ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันจากคลิปเมื่อวานนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วกับไพ่พลังงานชายมากรักหรือหญิงมากรักก็ได้นะคะ สลับตัวตนกันเอาเองนะคะ ว่าผู้ชายหรือพลังงานผู้หญิงเข้ามาชมคลิปนี้แล้ว ตัวเองเคยเจอกับสถานการณ์นี้อยู่หรือไม่นะคะ ก็ลองฟังกันดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ เป็นบุคคลที่3เข้าไปหรือ บุคคลที่3เข้ามานะคะ ฝ่ายใดก็ตามลองฟังกันนะคะ ว่าจะจัดการแก้ไขทำอย่างไรให้ผ่านพ้นกับสถานการณ์แบบนี้ไปได้แบบมีความสุขทุกฝ่ายนะคะ โดยเฉพาะ ตัวเราเองเนาะ เราจะทำยังไงให้แบบอยู่แบบหล่อๆสวยๆนะคะ เป็น ชายหญิงเลอค่านะคะ เป็นชายศักดิ์สิทธิ์หญิงศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรนะคะ คือแบบไม่ไปตบไปตีไปแย่งชิงให้ ดูไม่ดีให้สถานการณ์ต่างๆมันแย่ลงเนี่ยนะคะ ทำอย่างไรให้สถานการณ์ที่มันจะต้องเป็นการ Wheel of Fortune แบบหน้าไพ่นะคะ แล้วแก้ไขแบบ Queen of Cups เงี้ยนะคะ ให้กลายไปเป็นสถานการณ์ The Star นะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ แล้วก็ปรับใช้กันนะคะ ก็เริ่มจากสถานการณ์แรกนะคะ เป็นสถานการณ์ที่แบบส่วนตัวแล้วก็คือไปยุ่งกับแฟนชาวบ้านแบบงงๆเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบสามีนะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะเราก็ อายุนะคะ ส่วนตัวอายุตอนนั้นอายุ 18 ก็เพิ่งออกจากอ้อมอกพ่อแม่มาเลยนะคะ ตอนเรียนม.ปลายก็อยู่ในสายตาพ่อแม่มาตลอดแหละนะคะ กลับบ้านเกิน 6 โมงเย็นนี่ก็คือพ่อก็จะให้น้องมาตามแล้วนะคะ เราก็ติดเล่นกีฬาเนาะ ก็เลยแบบบางทีก็ชอบเล่นกีฬาก็กลับบ้านเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอทีนี้พอเข้าเรียนต่อรามเนาะ พ่อแม่ตามไม่ได้แล้ว ก็เลยเป็นเรื่องนะคะ ส่วนสามีตอนนั้นก็อายุ 20 ก็เจอกันที่รามอะค่ะ ก็เขาก็มีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็มาจีบเรานะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้มาก่อนเลยนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยความเปิดเผยขึ้นมานะคะ เป็นเล่าย่อๆเนาะ จะได้ไม่ต้องรายละเอียดมากนะคะ ก็คือพอมารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเนี่ย พอรู้ขึ้นมาเราก็ทำไงล่ะนะคะ คุณลองคิดดูนะคะ ว่าเคยเจอสถานการณ์นี้ไหมนะคะ ถ้าใครเจอแล้วก็มาแชร์กันได้นะคะ ว่าตอนนั้นคือรู้สึกยังไงนะคะ ส่วนคุณที่ยังไม่เคยเจอหรือกำลังเจออยู่ก็ลองดูนะคะ ว่ารู้สึกยังไง แล้ว ถ้าเป็นเรากำลังเจออยู่เราจะทำยังไงนะคะ จะจัดการยังไงกับสถานการณ์นี้เนาะ แต่ส่วนตัวนะคะก็คือ มึน งงไป ชั่วขณะนะคะ ทำอะไรไม่ถูกเลยเหมือนกันก็ได้แต่นิ่งเงียบนะคะ เพราะกรรไกรปลายแหลมก็มาแล้วนะคะ <laughs> ก็ไม่อยากให้เกิดอะไรบานปลายเนาะตอนนั้นน่ะ ก็โดนตบไปหนึ่งฉาดนะคะ แต่ก็ได้แต่นั่งนิ่งๆนะคะ ก็บอกเขาว่าให้คุยกันไป เราพร้อมจะยอมรับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เนาะ เราไม่มีเจตนาจะไปแย่งใครนะคะ เราเองก็โดนหลอกโดนปิดบังเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็เธอสองคนก็เคลียร์กันเองเลย ก็คือส่วนตัวทำแค่นี้เองจริงๆนะคะ ก็ไม่ได้ไป action อะไรมากมายนะคะ เพราะอะไร เพราะตัวเรานะคะ เราก็ต้องรู้เนาะ เราต้องตระหนักรู้ว่า จริงๆแล้วคือเราก็ผิดพลาดใช่ไหมคะ ที่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของ ถึงแม้เราจะไม่รู้ เราจะไม่เจตนานะคะ แต่ตอนนี้คือพอเรารู้แล้ว ใช่ไหมคะ รู้แล้วเราก็ต้องหยุด เราก็ต้องเงียบอย่างเดียวนะคะ ก็จะไม่มีการทำแสดงอาการเยาะเย้ย เย้ยหยันผู้หญิงด้วยกันนะคะ อย่าไปพูดเยอะนะคะ ไม่ได้พูด เยอะเยาะเย้ยอะไรเขาเลยว่าเธอดูแลคนของเธอไม่ได้จนคนของเธอต้องมาหาฉันอะไรเงี้ย คือเราไม่มีพูดแบบนั้นเลยนะคะ คือเราไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วจริงๆก็ไม่เห็นด้วยนะ กับการที่คนที่ เป็นบุคคลที่3เข้าไปเนี่ย แล้วจะพูดแบบนี้นะคะ ต่อให้คุณจะรักขนาดไหน คุณก็ต้องถอยนะคะ ต้องเห็นใจผู้หญิงด้วยกัน เห็นใจคนที่เขา มาก่อน นะคะ ก็คือใจเขาใจเราอะนะคะ เป็นเราเราก็เจ็บนะคะ ก็คือเหตุการณ์นั้นมันก็เจ็บ ผู้หญิงอะเจ็บทั้งสองคนแหละนะคะ ยังไงก็ แล้วช่วงนั้นก็คือก็เสียใจทุกข์เครียดมากๆแหละ 2 วันแรกช่วงแรกๆนี่คือเรียกง่ายว่าแบบกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะคะ ได้แต่ นั่งนิ่งร้องไห้ไม่มี กระจิตกระใจจะทำอะไรทั้งนั้นนะคะ ซึ่ง ก็ คือกำลังทำใจ ว่าคงต้องเลิกแหละอะไรเงี้ยนะคะ ก็คิดอยู่แค่นั้นนะคะ ว่าต้องเลิกสถานเดียวนะคะ แต่มันก็ยังทำไม่ได้เนาะ ก็เหตุการณ์ก็เนี่ยนะคะ ก็คือถ้าเรา ไม่รู้นะคะ ไม่มองว่า ข้อคิดนะคะ คือถ้าเราไม่รู้เราไม่มองว่าเราผิด พลาด เราผิดเราพลาด ได้แต่ไปหึงหวงขาดสตินะคะ จะแย่งผู้ชายให้กลับมาเป็นของเรากันให้ได้เนี่ย ต่างฝ่ายต่างแย่งเนี่ย ให้มานั่งเลือกว่าจะต้องเลือกใคร จะต้องเลือกฉัน จะต้องอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ ถ้าเราไม่นิ่งอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงไหมนะคะ จะมีกับโดนสาดน้ำกรดไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย คือแล้วที่สำคัญอ่ะ คือ สติการตื่นรู้การตระหนักรู้ว่าเราเป็นใครเราตกอยู่ในสถานการณ์ใดเนี่ยเราต้องทำอย่างไรต้องรู้ให้ได้นะคะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไป ด้วยดี นะคะทีนี้ก็คุณก็ลองดูนะคะลองดูว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง นะคะทีนี้ก็พอเวลาผ่านไป สักประมาณเดือนหรือ2เดือนเนี่ยนะคะก็ ฝ่ายชายก็ บอกว่าเขาเลิกกันแล้วนะคะกับผู้หญิงคนเก่าเขานะคะทีนี้เราก็เห็นว่า มีการย้ายที่อยู่อะไรออกมาจากที่เดิมนะคะก็ เลยเชื่อว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็คงเลิกกันจริงๆนะคะเราก็เลยกลับมาคบหากันต่อนะคะจนมีลูกแต่งงานกันนะคะก็ใช้ชีวิตด้วยกันมาจน มีลูกคนที่สองนะคะคนโตเนี่ยก็ได้ประมาณ3 ขวบครึ่งนะคะคนเล็กประมาณ6เดือนนะคะอันนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่เหตุการณ์สถานการณ์ที่2แล้วนะคะ มีลูกด้วยกันมานะคะคนโต3 ขวบครึ่งคนเล็กประมาณ6เดือนเนอะแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์รักสามเศร้าเรา3คนขึ้นอีกครั้งนะคะแต่ตอนนี้คือได้ขยับเลเวล <laughs> ได้ขยับเลเวลมาเป็นที่1เนาะ ครั้งแรกเป็นที่2นะคะครั้งนี้เป็นที่1นะคะยังไม่ใช่1เดียวก็เลยมีที่2มาเพิ่มนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมนะคะคือเป็นเหตุผลที่ ทำเอาพูดไม่ออกเหมือนกันนะคะจุกอกจุกคอ ไม่ร้องไห้นะคะเพราะร้องไม่ออกเลยเที่ยวนี้นะคะคือเหตุผลที่ว่าวันหนึ่งสามีเลิกงานแล้ว รถเสีย สามีก็โทรมาบอกว่าให้นั่งรถมาหาฉันหน่อยนะคะมาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยตอนนี้รอช่างมาดูรถให้อยู่นะคะมันก็มืดแล้วเนอะประมาณ 2-3 ทุ่มอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเธอจะให้ฉันอุ้มลูก1คนจูงลูกอีก1คนเรียกแท็กซี่ไป นั่ง รอเป็นเพื่อนเธอเหรอแล้วฉันลำบากไหมอะไรก็คือเราก็พูดประมาณเนี้ยนะคะเราก็บอกว่าเดี๋ยวช่างก็มาแล้ว ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยเราก็พูดงี้นะคะคือให้ฉันไปฉันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะแล้วฉันก็กำลังพาลูกเข้านอนนะคะทีนี้ก็เลยเป็นประเด็นให้คุณสามีงอนนะคะ พองอนปุ๊บ แล้วยังไงต่อ ผ่านมาอีกเดือน2เดือนยังไงต่อเดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวก็จะครบ10นาทีแล้วนะคะ TikTok โพสได้แค่10นาทีเนาะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ